Bounce. Bounce. Bounce.
I got a bottle of Patron and some Lysol.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ สิงห์กำหมัดเมสันเมาท์รอย้ายฟรีหากดิวล่มซบปีศาจแดงลอนดอนอีฟนิ่งสแตนดาร์ดสื่อท้องถิ่นของเมืองลอนดอนได้ประโคมข่าวว่าเมสันเมาท์กองกลางของเชลซีพร้อมย้ายสังกัดแบบไม่มีค่าตัวนะครับหากการเจรจาย้ายซบปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นล่มไปในช่วงซัมเมอร์นี้มิดฟิลด์วัย 24 ปีเหลือสัญญาอีกเพียง 1 ปีเท่านั้นนะครับและไม่ต้องการต่อสัญญาออกไปกับทัพสิงห์บลูด้านปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยื่นข้อเสนอแรกไปจำนวน 40 ล้านปอนด์แต่โดนปัดข้อเสนอ 40 ล้านจากทีมลอนดอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้านเอริกเทนฮากอยากได้เมสันเมาท์มาเสริมแดนกลางแต่มองว่าค่าตัว 70 ล้านปอนด์ที่สิงห์บลูตั้งเอาไว้แพงเกินจริงโดยยูไนเต็ดไม่ต้องการต่อความยาวสาวความยืดในช่วงซัมเมอร์นี้และได้ถอยหลังให้กับดิวของแฮร์รี่เคนของท็อตแนมฮอตสเปอร์มาก่อนหน้านี้แล้วคาดว่าทีมดังจากโอลด์แทฟฟอร์ดพร้อมกลับมาหากเมสันเมาท์ได้ย้ายฟรีในช่วงซัมเมอร์หน้าแต่ดูเหมือนว่าการแข่งขันไม่ใช่น้อยลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลก็เป็นอีก2สโมสรที่ให้ความสนใจในตัวของดาวเตะทีมชาติอังกฤษเช่นกันแม้ว่าผลงานของเขาจะสะดุดในช่วงฤดูกาลก่อนแต่ยังมั่นใจในฝีมือนักเตะนะครับว่าเมสันเมาท์นั้นมีของโดยเมสันเมาท์ทำแบบนี้คือการกดดันต้นสังกัดนะครับว่าถ้าไม่ยอมขายเขาในราคา 40 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ก็เตรียมเสียเขาฟรีในช่วงซัมเมอร์หน้าได้เลยดูแล้วเจ้าตัวอยากมาปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสุดๆนะครับนักเตะมีใจขนาดนี้เพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงคิดว่าอย่างไรครับน่าดึงมาร่วมทีมหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับผีอัปเดตผู้เล่นกรีนวูดยังอยู่ถกสัญญารามัสตวนเซเบ้โจนย้ายปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศรายชื่อผู้เล่นที่จะอยู่กับสโมสรต่อไปปรากฏว่าชื่อของเมสันกรีนวูดยังได้อยู่กับทีมต่อไปนะครับขณะที่ดาบิดเดเคอาไม่มีชื่อเพราะยังอยู่ในขั้นตอนเจรจาสัญญาใหม่หัวหอกวัย 21 ปีถูกตั้งข้อหาพยายามข่มขืนและทำร้ายร่างกายแฟนสาวจนถูกสโมสรแบนแบบไม่มีกำหนดจนถึงขนาดนี้แม้ว่าอัยการจะตัดสินไม่ดำเนินคดีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาล่าสุดนะครับยูไนเต็ดได้ออกมาประกาศรายชื่อผู้เล่นที่จะอยู่กับทีมต่อไปปรากฏว่ายังมีชื่อของเมสันกรีนวูดอยู่ในทีมเนื่องจากเขายังเหลือสัญญากับสโมสรอีก 2 ปีโดยไม่มีข้อบ่งชี้ใดๆนะครับเกี่ยวกับผลลัพธ์การสอบสวนภายในที่ยังคงดำเนินการอยู่และยังไม่แน่ชัดว่าเมสันกรีนวูดจะกลับมาเล่นให้กับสโมสรได้อีกครั้งหรือไม่แต่มีการรายงานว่าเขาอาจจะถูกปล่อยยืมตัวให้กับทีมสำรองของซีซั่นใหม่ที่กำลังจะมาถึงส่วนที่ย้ายออกไปนะครับจะมีอักเซลตวนเซเบ้และฟิลโจนที่อยู่กับสโมสรมานานถึง 12 ปีนอกจากนี้ยูไนเต็ดยังชี้แจงว่าดาบิดเดเคอานั้นที่ไม่มีชื่ออยู่ในทีมประตูยังเปิดกว้างเรื่องการเซ็นสัญญาใหม่ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับสื่อวิเคราะห์แผนเด็ดแมนยูยอมแลก1สตาร์ดีกรีโหดลุ้นคว้าตัวเอ็มบัปเป้มาร่วมทีมเดลิเมลสื่อของประเทศอังกฤษได้วิเคราะห์ดีลของคีริยันเอ็มบัปเป้ดาวยิงทีมเปแอสเชอาจย้ายมาร่วมทีมได้นะครับแต่ต้องใช้มาคัสแรชฟอร์ดเป็นแข้งสำคัญเพื่อแลกคว้าตัววันที่ 16 มิถุนายนความเคลื่อนไหวปารีสแซงต์แชร์แมงที่นักเตะสำคัญอย่างคีริยันเอ็มบัปเป้ดาวยิงตัวเก่งวัย 20 ปีได้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาอย่างต่อเนื่องหลังปฏิเสธการต่อสัญญาที่ปัจจุบันเหลืออยู่เพียงถึงเดือนมิถุนายนปี 2024 เท่านั้นโดยอนาคตการเทคโอเวอร์สโมสรโดยซียัสซิมบินฮามัดอันธานียังคงไม่แน่นอนนะครับณตอนนี้ทำให้การเสริมทัพยังคงไม่แน่นอนเช่นกันล่าสุดนะครับเดลิเมลสื่อดังของประเทศอังกฤษได้รายงานว่าไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้ถ้าคีริยันเอ็มบัปเป้จะย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ปีศาจแดงอาจจะต้องใช้มาคัสแรชฟอร์ดเป็นข้อเสนอในการแลกตัวเพื่อความสมน้ำสมเนื้อในการย้ายทีมสื่อเจ้าดังกล่าวยังรายงานว่าเปแอสเชมีความสนใจคว้าตัวมาคัสแรชฟอร์ดในวัย 25 ปีที่ยังเหลือสัญญาอยู่กับแมนยูไนเต็ดจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2025 แม้ว่าสถานการณ์เหมือนจะอยู่ยงพร้อมฝากอนาคตไว้กับเปแอสเชก็ตามสำหรับดีลการสลับขั้วที่หลายคนน่าจะจำกันได้นะครับคงหนีไม่พ้นของอินเตอร์มิลานโดยให้สลาตันกับบาร์เซโลนาเพื่อเงิน 43 ล้านยูโรบวกซามูเอลเอโต้ในปี 2009 รวมถึงอันเดเปียโลบวกเงิน 2.5 ล้านยูโรให้กับเอซีมิลานเพื่อแลกกับอันเดียบเมื่อปี 2001 ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับอีริกเซนนึกภาพฮอยลุนเล่นให้ปีศาจแดงได้คริสเตียนอีริกเซนชื่นชมในผลงานของลาสมุสฮอยลุนและยอมรับนึกภาพเขาย้ายมาเล่นกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ฮอยลุนผ่านการซัด 16 ประตูในฤดูกาลที่จบไปและยังยิง 5 ประตูจากการลงสนาม 2 นัดกับเดนมาร์กในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาตอนนี้เขาก็มาเก็บตัวกับทีมชาติอีกครั้งเคียงข้างกับคริสเตียนอีริกเซนมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างไรก็ตามนะครับคริสเตียนอีริกเซนจะชื่นชมในตัวของฮอยลุนแต่เขายอมรับว่าไม่เคยคุยกับเอริกเทนฮากถึงเรื่องของดาวเตะวัย 20 ปีผมนึกภาพเขามาอยู่กับแมนยูไนเต็ดได้นะแต่ผมไม่ได้แนะนำเขาให้เอริกเทนฮากเขาเป็นเด็กที่วิเศษเป็นนักเตะที่ดีและพัฒนาได้อย่างยอดเยี่ยมระหว่างอยู่กับอาตาลันตาส่วนสโมสรจะทำอะไรนั้นผมตอบแทนไม่ได้หรอกคริสเตียนอีริกเซนกล่าวกับทอล์กสปอร์ตนะครับอีริกเซนจบฤดูกาลแรกกับปีศาจแดงด้วยผลงานยิง 2 ประตูกับ 10 แอสซิสต์ถึงแม้ว่าจะพบอาการบาดเจ็บนะครับต้องพักไปประมาณ 3 เดือนเขายอมรับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่มีความพิเศษสุดๆในบรรดาทีมที่เขาเคยค้าแข้งด้วยเนื่องจากถูกผู้คนจับตามองอยู่ตลอดนี่เป็นสโมสรที่ถูกจับตามองอย่างมากเพราะทุกคนมีความเห็นต่อแมนยูไนเต็ดผมก็ต้องพยายามอย่างหนักตอนย้ายมาที่สโมสรก็เลยพอจะทราบว่าสโมสรยิ่งใหญ่ขนาดไหน สำหรับนักเตะอายุน้อยที่ย้ายมาอยู่กับสโมสร ก็อาจจะต้องพบกับความยากลำบากมากๆ เพราะความเป็นสโมสรที่ใหญ่แบบในตอนนี้ พวกเขายังไม่ได้ยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อรัสมุสฮอยลุน และนอกจากนี้ก็ยังสนใจโคโลมูอานี่ร่วมด้วย รวมถึงวิกเตอร์โอซิมเฮมสำหรับตำแหน่งกองหน้า และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ 17 มิถุนายน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก ราบสวัสดีครับ
School. I look shorty right in her brown eyes. She about to take a trip to cloud nine. I'm the man, baby. I get the crowd hype. I turn the cadence of a hook into a sound bite. Here we go. It's about to go down. Let me know.